สวัสดีครับ พี่น้องชาวสวนมะพร้าวน้ำหอม เนาะที่ปลูกมะพร้าว มะพร้าว ภาคอีสานครับผม วันนี้ตอนเย็นๆเนาะ จะ มาสาธิตการ ใช้สารป้องกันพวกแมลงหนามดำแล้วก็ พวกด้วงกวางเนาะตามที่ ประสบการณ์ที่ใช้มาเนี่ยรู้สึก เอาอยู่พี่น้อง เพราะของสวนของผมมันเจอมาสองต้น หลังจาก ใส่สารตัวนี้ก็หายไปแล้ว จะให้ดูพี่น้องเห็นสอบถามมาหลายๆท่านนี่คือตัวนี้ผมใช้สารตัวนี้ ขวดเดียวซื้อมาเนี่ยเป็นเวลาสองเดือนแล้ว ที่หยอดบางทีก็อาทิตย์หนึ่งหยอดหรือ สามสี่วันหยอดแต่หยอดไม่เยอะผมจะหยอดน้อยๆแต่บ่อยๆครับผม ก็เอาอยู่เนาะมันหายไปแล้วที่เคยมากิน ผมจะผสมเข้ามาใน ในขวดโค้ก ในขวดโค้กนี้เขาหยอดมาหลายต้นละก็ลืมนึกถึงนึกขึ้นได้เนาะมีมีหลายท่านสอบถามอยู่ที่ว่าเจอ อ่ายอดไม่ตายเนาะที่มีหนอนกินเนาะ ก็จะสาธิตวิธีการหยอดสารตัวนี้ก็ถือว่าช่วยได้เนาะผมจะไม่ พ่นนะครับผมเพราะการพ่นจะเกิดละอองอาจจะแพ้สารได้ ก็แมลงหนามดำนี่ อ่าจุดสำคัญคือตรงตรงใบที่เป็นกลีบๆแล้วหยอดหยอดเข้าไปเลยครับผมพี่น้องเนี่ย ไม่ต้องห่วงไม่ไม่เปลืองยาพี่น้องแล้วก็ไม่แพ้ด้วยตรงยอดตรงกลีบๆมันชอบตรงซอกใบ เนาะแล้วก็ เดินดูรอบๆคือ ถ้าเราเข้าใจเนาะเนี่ยตรงตรงเป็น ไอ้ใบมันที่เป็นกลีบๆเนี่ย มันจะเข้าไปแทรกอยู่ ก็หยอดแล้วก็ตรงที่เป็นใหญ่ๆแล้วก็แล้วก็หยอดตามลงมาเลยไม่เปลืองหรอกพี่น้องเนี่ยตรงโคนผมก็หยอด คือ ทำไมต้องหยอดตรงนี้ ป้องกันพวกด้วงกวาง ที่มีเขาๆน่ะ มันจะมาเจาะเข้าไปกินยอดมะพร้าว ถ้าเราหยอดตรงนี้หยอด อ่าผมหยอดตอนเย็นนะพี่น้องจะดี เนาะตามที่สังเกตดู หยอดปุ๊บเอาลองสังเกตบังเนาะ อ่ะเห็นไหมน้ำยา น้ำยานี้จะเข้าไปเกาะอยู่ตรงใยเนี่ย ผมหยอดลงมาถึงตรงใยที่มันหุ้มโคน จะทำให้พวกแมลงต่างๆนะ มาเกาะปุ๊บ อ่าแม่พันธุ์มันแม่มันมาจะมาขยายพันธุ์จะมาวางไข่ พอได้กลิ่นสารมันก็ไปแล้วนี่น้อง เดี๋ยวไปดู เอามาดูต้นนี้ เดี๋ยวจะสาธิตจากต้นสองต้นเนาะ เพราะพี่น้องถามมาเยอะถ้าเจอ สวนในเจอต้องรีบป้องกันพี่น้อง ถ้าหยอดไว้ก่อนก็ดีเนี่ยตรงกลีบๆเห็นไหม เราก็หยอดเลย แมลงหนามดำจะเข้าตรงตรงซอกใบตรงกลีบๆเนี่ย แล้วก็หยดลงตามซอกใบช่องว่าง แล้วก็อีกอย่างยอดตรงยอดนี้เห็นไหม มันจะมีรูๆอยู่เนี่ยเราก็ โรยยอดลงไปไม่พ่นนะครับผม พ่นนี่เกิดละออง เกิดละอองจะทำให้เราแพ้สาร เราป้องกันแบบนี้ดีกว่า แล้วก็ตรงใยคอมะพร้าวนี่ เราเราเราฉีดฉีดลง หยอดมันจะ น้ำยาจะเกาะอยู่นี้ ตามซอกใบ ไม่มีมดเห็นไหมพี่น้อง ของผมไม่มีมดเลยนะ เพราะเรา ถ้าเจอต้องป้องกันพี่น้อง เห็นไหม ก็สารมันจะเกาะอยู่ตามใยนี้ เวลาด้วงกวาง ตัวแม่พันธุ์มันจะมาวางไข่นะมันได้กินสารตัวนี้มันก็หนีแหละ สารที่ให้ดูก็เป็น อ่าตามยี่ห้อที่ผมถ่ายคลิปไปเมื่อสักครู่ เนี่ยเดินเย็นๆก็เดินหยอด สามสี่วันหยอดอาทิตย์หนึ่งหยอดก็ได้ เนี่ยตรงนี้มันชอบเลย ถ้าสวนไหนมีแมลงหนามดำนะตรงเป็นแบบนี้มันชอบเราหยอดเข้าตรงยอดเลย ตรงช่องว่าง เนาะให้มันไหลอาบลงไปเนี่ยแค่นี้พอแล้วก็ตรง ตรงที่มันเป็น กลีบกลีบเป็นไอช่องว่างนะ อ่าตรงใยเนี่ยหยอดเลย เนี่ยไม่เปลืองพี่น้องไม่เสียเวลา เราไม่ต้องไปทำเออไปปล่อยให้มันตาย จะเอาเกลือเอาลูกเหม็นไม่อย่าไปทำเลย เพราะว่ามันไม่ถูกกับ หลักการของเขา เพราะหลักการของเขาคือแมลง มาถ้ากลิ่นสารเกาะอยู่ตรงนี้มันก็ไปแล้ว ลูกเหม็นมันช่วยไม่ได้นะบางทีนะ เนี่ยมันมาเจาะตรงใยเนี่ยตรงนี้ พวกแมลงด้วงกวางอะที่กินคอมะพร้าวทีนี้สารมันเกาะอยู่นี่มันอยู่ได้นานพี่น้อง อยู่ได้เป็น อ่าอาทิตย์สองอาทิตย์แหละมันไม่หายกลิ่นมันจะเกาะอยู่นั้น เพราะกลิ่นสารตัวนี้มันจะกลิ่นแรงๆเนี่ย ตรงซอกใบที่เป็นกลีบๆเนี่ย แมลงหนามดำมันชอบเราก็ หยอดน้ำยาเข้าไป เนาะ เห็นไหม มันจะซึมลงไปทันทีเลย คือเราต้องทำบ่อยๆถ้าสวนในมี ถ้าไม่มีก็ไม่ต้องทำก็ได้ หยอดน้อยๆเนาะป้องกันไว้ก่อน เพราะว่าผมจะไม่ ส่วนมากจะไม่ลงคลิปแบบนี้ให้ดูนะแต่มีพี่น้องถามมาเยอะ ผมก็ต้องเออทำให้ดูสาธิตให้ดู ผมหยอดแบบนี้เนี่ยตามโคนผมก็ยังหยอดเลย ซอกใบ ซอกใบนะหนอนชอบ เนาะพี่น้องป้องกันไว้ก่อน ครับผม เผื่อเป็นประโยชน์เนาะพี่น้อง วันนี้สาธิต การหยอดสารป้องกัน ต้นเล็กผมก็หยอด เนี่ย เห็นยอดมะพร้าวไหม อ่ายอดมันขึ้นมาเราเราลาดลงไปเลย ไม่ไม่ได้ใส่เยอะเนี่ยแค่นี้เนี่ยขวดหนึ่งยังไม่หมดเลย สามสิบต้นผมยังไม่หมดเลย ฝาเดียวครับผมเนี่ยเห็นไหมตรงใยตรงใยคอนะหยอดลงไปมันจะซึมเลย พี่น้องเอาอยู่พี่น้อง ไม่ต้องห่วง ไม่ต้องกลัวแพ้สารเพราะเราไม่ได้พ่น เราหยอดเห็นไหม เอาดูชัดๆเห็นไหม อ่ะไปดูต้นนี้ จะทำกัน แบบนี้แหละอาทิตย์ละหนึ่งครั้ง เนาะ ถ้ามันแรงๆก็ สี่ห้าวันละหนึ่งครั้งเนี่ย ดูตรงกลีบยอด คือตรงนี้แหละอันตรายเห็นไหมแมลงหนามดำมันชอบ ชอบเข้าไปอยู่เนี่ย แม้แต่มดก็ไม่เข้ามาถ้าหยอดแบบนี้เห็นไหม เห็นไหม มันจะเกาะทันทีเลยน้ำยา แล้วก็อีกเนี่ยตรงยอด หยอดลงไปเลย ไม่แพ้สารแน่นอนครับพี่น้อง เราไม่ได้ไปพ่นให้เป็นละออง ตรงนี้ คือตรงคอนี่มันเป็นใยอยู่ใช่ไหม ใยนี่เหมือนรั้วป้องกันยอดหรือที่อ่อนแอเราเสริมสารตัวนี้เข้าไป มันจะเกาะตรงตรงใยพี่น้อง พอเกาะตรงใยปุ๊บ แม่มันมาจะมาวางไข่มาเจอสารตัวนี้ ก็ถอยแล้วเนาะ โอเคครับผมจะไม่ทำเยอะ ทำแค่นี้แหละครับผมมันจะมืดแล้วเนาะ ก็ฝากให้ พี่น้องทุกท่านแหละที่สอบถามเข้ามา อ่าสาธิตวิธีหยอดสารให้หน่อย สารตัวไหนเนาะ ก็ ยี่ห้อก็ให้ดูแล้วเนาะตั้งแต่ต้นคลิป ลองดูครับพี่น้อง ถ้าดีก็กด ไลค์เนาะถูกใจเป็นประโยชน์กดแชร์ เนาะผมจะทำคลิปแบบนี้ออกมาเรื่อยๆ ไม่ได้อาศัยตำราเนาะอาศัยการสังเกต สังเกตเห็น สังเกตได้แล้วดี เลยบอกต่อพี่น้องเนาะ ไม่มีต้นทุน ประอ่าอ่าประสบการณ์ ประสบการณ์น่ะมันจะสอนเราไปเรื่อยๆนี่พี่น้อง อ่ะ ว่าจะตัดคลิปแล้วทำให้หมดก่อนเหลืออยู่สองต้น เดินก็เหนื่อย เห็นไหม ยอดตัวนี้แทงขึ้นแล้ว หยอดมันลงไปเลยตรงเป็นชอกใบเป็นกลีบๆเนี่ยหยอดเลย ก็อ้อมมาด้านนี้ตรงคอที่เป็นเป็นใหญ่ๆหยอดเลยพี่น้อง ไม่แพง ไม่เสียเวลาด้วยเนาะปลูกใหม่ อ่าเสียเวลาเสียต้นทุนเยอะ เนี่ยต้นนี้ผมเจอ เนี่ยผมเจอต้นนี้แหละเห็นไหม ถ้าปล่อยไว้ตายเห็นไหมมันตาย คือมันกินไปประมาณสองยอด ทีนี้ตั้งแต่หยอดหยอดมานี่มันหายไปเลยเดือนนี้ไม่มีขึ้นเลย เติมไปอีกเนี่ยเห็นไหมพี่น้อง เติมไปเลย มันมีช่องว่างเนี่ยเติมเข้าไป มันอยู่ไม่ได้หรอก เพราะสารตัวนี้มันป้องกันพวกแมลงหนามดำโดยตรง เนาะเนี่ยเห็นไหมตรงใยมะพร้าวนี่ผมจะหยอดเห็นไหม มันจะดูดซับเข้าไป อ่าด้วงกวางมาก็หนี เพราะว่ามันมันมีตัวป้องกันอยู่เห็นไหม มันไม่ชอบกินเห็นไหม นะมันเป็นอะไรอันอันตรายต่อชีวิตของมันด้วยเห็นไหม ถ้ากัดเข้าไป มันดูดน้ำเลี้ยงเข้าไปมันจะเป็นอันตรายต่อชีวิตของมัน มันก็ไม่อยู่แล้วเห็นไหม โอเคครับผมพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์ถ้า เป็นประโยชน์นะครับผม อ่าแบ่งปันกัน มีอะไรดีๆก็บอกต่อครับผม สวัสดีครับ